สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอนะคะ วิธีการเอาไฟล์วิดีโอของเราที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะจะขึ้นไปนำเสนอบนอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งตัวแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะจะเห็นว่ามีวิดีโอที่หลากหลาย เยอะแยะมากมายทั่วโลกนะคะ ก็คือ YouTube นั่นเองนะคะ เราก็จะมาดูว่าเรามีขั้นตอนยังไงที่จะนำเสนอผลงานของเราได้บ้างนะคะ นะคะ เริ่มแรกเลยเราก็อาจจะต้องมีไฟล์ที่เราเตรียมไว้ก่อน ตอนนี้ครูเตรียมไว้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็เข้าไปใน YouTube ซึ่ง YouTube นี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่ Google นะคะ Take over เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มี username password ของ Google ก็สามารถที่จะเข้าไปใช้ YouTube ได้ทันทีเลยนะคะ ก็เปิด www.youtube.com เนาะ ก็จะมีทางขวาเป็นปุ่ม sign in นะคะ เราก็ใช้ Account ของ Google นะคะ เข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปใช้งาน YouTube ได้เลยนะคะ นะคะหลังจากนั้นเนาะปุ่มข้างบนนะคะ ก็จะมีปุ่มที่เป็นรูป กล้องอยู่นะคะ คลิกปุ๊บมันก็จะมีคำว่าอัปโหลดวิดีโอนะคะ ก็เลือกอัปโหลดวิดีโอนะคะ นะจากนั้นนะคะเราจะเลือกคำว่า select file เพื่อเอาไฟล์ของเราเข้าไปก็ได้ หรือไปที่วิดีโอของเรานะคะแล้วก็ลากเลยก็ได้นะคะ ลากเลย นะคะแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือจะคลิกปุ่ม select file ก็เช่นเดียวกัน ระยะเวลาที่จะใช้ในการ อัปโหลดก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไฟล์เรานะคะ ขั้นตอนการเผยแพร่ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือเป็นการให้รายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอเรานิดนึงนะคะ เริ่มต้นเลยก็คือ ชื่อนะคะ ชื่อ งานของเรานะคะ ในที่นี้มันก็จะใช้ชื่อเดียวกับไฟล์ที่เราตั้งไว้นะคะ เราสามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะคะ description เป็นรายละเอียด เราอยากจะให้รายละเอียดอะไร เช่น ลิงก์ของเรานะคะ หรือว่างานข้อมูลของเราได้มาจาก reference อันไหนเราอาจจะใส่ลงไปในนี้ก็ได้ หรือเป็นการเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับ งานที่เราจะเกี่ยวข้อง หรือว่าอาจจะเอาสคริปต์มาใส่ในนี้ก็ได้นะคะ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ thumbnail นะคะ ก็คือเป็นการเอาภาพนะคะ ที่อยากจะให้มันโชว์นะเวลาเราขึ้นมาใน YouTube อยากให้มันโชว์หน้าตาเป็นยังไงนะคะ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นตัว thumbnail ตัวนี้นะคะ ตัวที่จะเป็นตัวดึงดูดคนที่จะมาดูผลงานของเราเนาะถ้าใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ ส่วนที่สำคัญส่วนหนึ่งนะคะเลื่อนลงมาข้างล่างก็คือ playlist นะคะ playlist คืออะไรนะคะ playlist ก็ ในฐานะที่เป็นคนอัปโหลดไฟล์วิดีโอเนาะการที่เรามีโฟลเดอร์ย่อยๆอยู่ข้างในก็จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นนะคะ playlist ก็เหมือนเป็นวิดีโอย่อยๆอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ สามารถที่จะคลิก new video แล้วก็ new playlist นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ แล้วก็เลือกว่าเราจะเผยแพร่ตัววิดีโอกรุ๊ปนะคะกรุ๊ปของ playlist นี้หรือกรุ๊ปของโฟลเดอร์นี้ให้กับ ผู้ใช้ที่เป็นใครได้นะคะ จะเป็นแบบสาธารณะเลยนะคะ เป็นส่วนตัวหรือว่าเฉพาะกลุ่มคนที่มีลิงก์ของเรานะคะ ก็ได้ แต่ในที่นี้ครูไม่เพิ่มนะคะ เพราะว่าครูมีอยู่แล้วนะคะครูก็เลือกเป็นวิดีโอนะคะ Cancel ไปแล้วก็เลือกวิดีโอนะคะ กดปุ่ม done เนาะ อีก part หนึ่งนะคะก็คือเป็น audience audience ก็คือคนที่จะมาดูของเราเขาจะแยกแค่ว่าเป็นเด็กหรือเปล่านะคะถ้าเป็นเด็กก็คืออาจจะมีการแบบต้องไปตรวจสอบอะไรเพิ่มเติมนิดนึงว่าวิดีโอนี้มีภาพมีเสียงที่เหมาะสำหรับเด็กหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าไม่ใช่นะคะเช่นแบบของเราก็เลือกเป็น no it's not made for kids นะคะแล้วเราก็คลิกปุ่ม next ไปได้เลยนะคะ step ที่ 2 คือ video element นะคะเราสามารถที่จะใช้การ์ดหรือใช้ end screen เพื่อที่จะ ดึงดูดผู้ฟังนะคะ หรือทำให้วิดีโอของเรามันดูแบบ เป็น professional มากขึ้น ใครที่แบบชอบติดตามยูทูบเบอร์ต่างๆ ก็จะเห็นว่าเริ่มต้นหรือตอนท้ายเขาก็จะมีเครดิตแบบให้จดจำช่องของเขานี้เป็นต้นนะคะ ก็จะอาจมาใส่ในช่วง add and end screen ตัวนี้ได้นะคะ ของครูไม่มีก็ next ไปเลยนะคะ เช็คนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับ เป็นการตรวจสอบนะคะ เรื่องของ copyright นะคะ เราก็กดปุ่ม next นะคะ part สุดท้ายนะคะก็คือเป็น visible ก็คือเราจะนำเสนอวิดีโอนี้ให้กับใคร private ก็คือแค่เรานะ ยังไม่พร้อมเป็น private ก่อนหรือจะเป็นวิดีโอพิเศษของเรานะคะ unlist นะคะก็คือให้คนอื่นด้วยแต่เป็นคนที่มีลิงก์ที่เราให้ไปเท่านั้นนะคะ public ก็คือใครก็ได้นะคะเป็นสาธารณะนะคะเคสนี้ครูก็เลือกเป็นสาธารณะนะคะ schedule ใช้สำหรับการกำหนดว่าเอ้ยเราอัปโหลดไปก่อนแต่เราอยากจะให้มันนำเสนอเมื่อไหร่นะคะแต่ถ้าเราอยากให้นำเสนอทันทีเราก็ไม่ต้องคลิกนะคะ ตรงนี้เราสามารถที่จะ copy link เพื่อที่จะเอาไปเผยแพร่ได้เลยนะคะเสร็จกดปุ่มเผยแพร่หรือว่า publish นะคะ เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะให้เราสามารถที่จะแชร์วิดีโอที่เราเพิ่งทำเนี่ยนะคะ ไปในสื่อต่างๆได้นะคะ ตาม list นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Google WhatsApp Twitter อีเมลเป็นต้นนะคะหรือว่าจะ copy link ก็ได้นะคะ แต่ว่าเราไม่ทำเนาะเราก็กดปุ่ม close เลยนะคะรอสักครู่ก็อย่างที่บอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่า วิดีโอเรายาวไหม ถ้ายาวหน่อยก็อาจจะใช้เวลาในการอัปโหลดขึ้นหน่อยแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัว อินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะคะ ว่ามีbandwidth หรือว่ามีความเร็วในการอัปโหลดข้อมูลเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งในนี้นะคะก็สามารถทำให้เราที่จะ delete นะคะ delete ได้นะคะ หรือว่าจะดาวน์โหลดได้นะคะ หรือว่าจะไป edit ข้อมูลก็ได้ ในส่วนของ visible เองก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เป็นต้นดูได้ว่ามีใครดูแล้วนะคะ ดูว่ามีคอมเมนต์เท่าไหร่นะคะ มี dislike มีไลค์เท่าไหร่ก็จะเป็นเหมือนตัวสถิตินะคะให้เรานะคะ จริงๆในส่วนนี้ก็จะมีรายละเอียดมากนะคะ เราอาจจะพูดคร่าวๆให้เราพอที่จะสามารถนำงานของเรามานำเสนอใน YouTube ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ สวัสดีค่ะ